ว่าหนูทำไมไม่ขับรถให้นุ่น ถามว่าหนูขับให้ได้ไหมได้ครับ แต่ว่า หนูก็ เหนื่อยเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะ ในยามที่หนูต้องขับหนูขับได้อยู่แล้วครับสบายมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็ขับรถไปงานเองพี่นุ่นขับรถไปงานเองถามว่าทุกคนขับรถเองได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าเราคิดว่าในระยะยาวๆอ่ะ ในระยะยาวๆอ่ะ ก็คือเราควรให้ มีคนที่มาขับให้โดยเฉพาะนะครับในการเดินทางแล้วก็ให้ศิลปินได้พักผ่อนให้เต็มที่ให้โฟกัสกับการแสดงอย่างเดียวเท่านั้น แบบนี้ดีกว่านะครับ ใช่จะได้ คอม จะได้แบบว่า ไม่อันตรายด้วยนะครับ แบ่งหน้าที่กันช่วยกันดีกว่านะครับ จริงไหมทุกคน ใช่แล้วแต่ถามว่าถึงเวลาที่ต้องขับถึงเวลาที่ต้องช่วยเหลือกันทำได้ไหมได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหา นะครับ ว่าหนูทำไมไม่ขับรถให้นุ่น ถามว่าหนูขับให้ได้ไหมได้ครับ แต่ว่า หนูก็ เหนื่อยเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะ ในยามที่หนูต้องขับหนูขับได้อยู่แล้วครับสบายมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็ขับรถไปงานเองพี่นุ่นขับรถไปงานเองถามว่าทุกคนขับรถเองได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าเราคิดว่าในระยะยาวๆอ่ะ ในระยะยาวๆอ่ะ ก็คือเราควรให้ มีคนที่มาขับให้โดยเฉพาะนะครับในการเดินทางแล้วก็ให้ศิลปินได้พักผ่อนให้เต็มที่ให้โฟกัสกับการแสดงอย่างเดียวเท่านั้น แบบนี้ดีกว่านะครับ ใช่จะได้ คอม จะได้แบบว่า ไม่อันตรายด้วยนะครับ แบ่งหน้าที่กันช่วยกันดีกว่านะครับ จริงไหมทุกคน ใช่แล้วแต่ถามว่าถึงเวลาที่ต้องขับถึงเวลาที่ต้องช่วยเหลือกันทำได้ไหมได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหา นะครับ ว่าหนูทำไมไม่ขับรถให้นุ่น ถามว่าหนูขับให้ได้ไหมได้ครับแต่ว่าหนูก็เหนื่อยเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะ ในยามที่หนูต้องขับหนูขับได้อยู่แล้วครับสบายมากเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็ขับรถไปงานเองพี่นุ่นขับรถไปงานเองถามว่าทุกคนขับรถเองได้อยู่แล้วครับแต่ว่าเราคิดว่าในระยะยาวๆอ่ะ ในระยะยาวๆอ่ะก็คือเราควรให้มีคนที่มาขับให้โดยเฉพาะนะครับในการเดินทางแล้วก็ให้ศิลปินได้พักผ่อนให้เต็มที่ให้โฟกัสกับการแสดงอย่างเดียวเท่านั้นแบบนี้ดีกว่านะครับใช่จะได้ คอม จะได้แบบว่า ไม่อันตรายด้วยนะครับ แบ่งหน้าที่การช่วยกันดีกว่านะครับจริงไหมทุกคน ใช่แล้วและถามว่าถึงเวลาที่ต้องขับถึงเวลาที่ต้องช่วยเหลือกันทำได้ไหมได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหานะครับ